สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เย้เย้ <laughs> วันนี้ครูนอร่ามาคาเฟ่นะคะ โห ครั้งที่แล้วมา private coaching ใช่ไหมก็พาลูกศิษย์มาที่นี่นะวันนี้ครูนอร่าก็เลยโฮ้ยมันดีจังเลยอยากมาอีกนะคะ ก็เลยมาวันนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดทักทายครูนอร่านิดนึงนะ บอกเลยว่าวันนี้ใครมาเจอกันคือไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ครูนอร่าไลฟ์ตอนเวลาเท่าไหร่ตอนนี้ บ่ายโมงกว่านะคะบ่ายโมงกว่า ใครจะอยู่ไปเนี่ยนะคะ อยากไลฟ์ก็ไลฟ์นะคะ บอกเลยเดี๋ยววันนี้จะให้ขี่แผง <laughs> ใครเข้ามาดูในไลฟ์นี้นะ แม้กระทั่งมาย้อนหลังนะ ก็อย่าลืมกดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆออกไปนะจ๊ะนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน เดี๋ยวครูนอร่าเช็คภาพเช็คเสียงก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ลองใช้แอป Prism นะคะในการไลฟ์ดูนะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูนอร่าจะแบบว่า เอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอครูนอร่าแบบ ครูนอร่าจะหาทางแบบง่ายๆ ให้คุณแบบไลฟ์ให้คุณได้แบบ มันจะมีเทคนิคเพราะว่าเดิมทีนะก่อนหน้านี้ครูนอร่าใช้อะไรนะ Camera File Live ใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้คือมันอัปเดตเวอร์ชันทั้งโทรศัพท์แล้วก็อัปเดตนะแอปมันก็อัปเดตดังนั้นตอนนี้ก็คือไลฟ์ในแบบ TikTok พร้อมกับแชร์หน้าจอมาที่เพจมาที่เฟซเนี่ยเฟซอะไรเพจ Facebook นะคะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะครูนอร่าก็จะหาทางใหม่มาให้เพื่อนๆนะจ๊ะนะคะ <laughs> ใครก็มาแล้วทักทายครูนอร่าเลยนะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะ เช็คก่อนนะจ๊ะเช็คก่อน เป็นอย่างไรเป็นอย่างไรนะคะโหวันนี้ <sighs> ดีมากเลยคาเฟ่นี้คือดีมากนะคะ ดีมาก เดี๋ยวครูนอร่าเช็คภาพเช็คเสียงก่อนนะคะ เสียงชัดหรือเปล่าเอ่ย เสียงชัดด้วยว่าเอ่ยทำไมพูดไม่ชัดนะเนี่ย <laughs> ดูสิ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ใครก็มาดูย้อนหลังก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> ใครก็มาดูตอนนี้ก็รอก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ไลฟ์ตอนนี้จะมีคนดูไหมเนี่ยนะคะไลฟ์ตามใจฉันนะคะ <laughs> เดี๋ยวตอนเย็นครูนอร่าก็จะมีนัดอีกนะคะ มีนัดลูกค้าอีกดังนั้นก็คือเนี่ยเมื่อกี้คือเพิ่งเสร็จจากการ online coaching นะคะ กับลูกศิษย์คือแบบ ได้แบบ key เด็ดๆเอาไปสร้างช่องของตัวเองเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวครูนอร่าเช็คเสียงก่อนนะ ฮัลโหล เสียงชัดไหมอ่ะ เสียงมันไม่ค่อยชัดเนาะ เดี๋ยวนะขอเพิ่มเสียงหน่อย ฮัลโหล
เดี๋ยวครูลาล่าเช็คเสียงก่อนนะ
โห มัน delay มากเลยนะ
เสียงชัดไหมอ่ะ เสียงมันไม่ค่อยชัดเนาะ เดี๋ยวนะขอเพิ่มเสียงหน่อย
เดี๋ยวครูนอร่าเช็คก่อน
เดี๋ยวครูลาล่าเช็คเสียงก่อน โหมัน มากเลยนะ
หัวเราะ
เสียงมันไม่ค่อยชัดเนาะเดี๋ยวนะขอเพิ่มเสียงหน่อย เดี๋ยวครูนอร่าเช็คก่อน
เสียงดังยังเอ่ย
โอ้มัน delay มากเลยนะ
เอาไมค์ไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะอาจจะได้ยิน เอาไมค์ไว้ตรงนี้ดีกว่า ตึงๆอ่ะ
เสียงดังยังเอ่ย
น่าจะได้ละ
เอาไมค์ไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะอาจจะได้ยิน
ฮัลโหล test test test
เอาไมค์ไว้ตรงนี้ดีกว่า
อ่ะได้ยินหรือยังจ๊ะ น่าจะได้แล้วเนาะ <laughs> วันนี้เป็นครั้งแรกที่ใช้แอป Prism นะคะในการไลฟ์นะคะ ใครใช้อยู่พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะจ๊ะ <laughs> ใช้อยู่เหมือนกันค่ะครูนอร่านะคะ <laughs> มาวันนี้นะครูนอร่าจะให้เทคนิคนะสร้างเงินนะสร้างเงิน จากใน TikTok เนี่ยแม้ผู้ติดตามไม่ถึงแสนก็สร้างเงินได้นะคะครูนอร่าบอกเลยว่านะ หลายคนคิดว่าเฮ้ยฉันจะต้องแบบว่ามีผู้ติดตามเป็นแสนนะคะถึงจะสร้างเงินได้ตรงนี้ฉันต้องปั้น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 ให้มันถึงให้ได้นะคะ แล้วระหว่างทาง ก็ไม่มีความสุข อันนี้คือ key เลยนะวันนี้ครูนอร่าจะให้เทคนิคนะ3เทคนิคนะเทคนิคแรกนะเข้าเรื่องเลยนะ <laughs> เข้าเรื่องเลยนะจ๊ะนะคะ คุณจะสร้างเงิน ในระหว่างทางที่คุณปั้นช่องได้เนี่ย สิ่งสำคัญสิ่งแรกนะคะนั่นก็คือ คุณ ต้องอยู่ใน flow ของความสุขนะคะอยู่ใน flow ของความสุขนะครูนอร่าบอกเลยว่าทุกคนที่เข้าไปเล่น TikTok นะเข้าไปอยู่ใน TikTok แล้วก็ถ้าคุณเลือกเสพนะคือบางทีมันอาจจะมีข่าวอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีนะให้คุณปัดทิ้งไปนะคะแต่อันไหนที่คุณชอบคุณมีความสุขนะคะก็อยู่ดูตรงนั้นนานๆนะคะ ครูนอร่าจะบอกว่าสิ่งแรกนะที่จะทำให้คุณได้เงินมานะคะเปิดโอกาสในการรับเงินของคุณนะคะนั่นคือคุณต้องอยู่ในคลื่นพลังงานแห่งความสุขนะคะ TikTok ให้ความสุขแก่คุณได้นะคะหลายๆคนนะคะโอ้ทำงานเครียดนะคะโอ้มีอะไรหลายอย่างนะคะแต่ว่าพออยู่ใน TikTok แล้วเพลินนะคะแป๊บเดียวนะคะแป๊บเดียวผ่านไปชั่วโมง2ชั่วโมงว่าจะนอนนะคะก็ยังไม่ได้นอนสักทีนะคะบางทีก็เลยเถิดไปเพราะอะไรมันมีความสุขมันเพลินมากๆนะคะในการอยู่ใน TikTok และนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่จะทำให้คุณสร้างรายได้ได้ เวลาคุณมีความสุขคุณจะเริ่มมีไอเดียนะมีไอเดียแล้วเวลามีความสุขคลื่นพลังงานของความสุขมันอยู่ในคลื่นของความถี่สูงและมันจะดึงดูดโอกาสต่างๆให้คุณมาดังนั้นเนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่จะทำให้คุณสร้างเงินได้แม้คุณมีผู้ติดตามไม่ถึงแสนนะคะอยู่ในคลื่นของความสุข ให้ต่อเนื่องนานๆนะคะอะไรที่ทำให้คุณมีความสุขก็อยู่ค่ะคุณอาจจะชอบดูการแต่งตัวการแต่งหน้าเฮ้ยดูแล้วฉันเพลินฉันมีความสุขมากเลยก็อยู่แบบนั้นไปค่ะอยู่ในคลื่นของความสุขของคุณนะคะคุณต้องเลือกเสพในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข และ TikTok สมมุติเวลาคุณจะอัดคลิปใช่ไหม TikTok ก็ทำให้คุณสวยทำให้คุณหล่อ ทำให้แบบผิวเนียนทำให้หน้าเรียวสวยหุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยคือทำได้เลยในแอป TikTok มันก็เลยทำให้คนที่อยู่ใน TikTok อ่ะเขาโตไวมาก โตไวนะคะ เพจยังไม่ถึงไหนนะ แต่หูอยู่ใน TikTok คือโตไวมากนะ แล้วเวลาคุณอยู่ในคลื่นความสุขมันก็เลยดึงดูดให้คุณได้รับงานได้รับเงิน มีโอกาสต่างๆ วิ่งเข้ามาหาคุณโหนี่บอกนะคะพี่บอกไอ้ด้วย <laughs> มีบอกด้วยนะพี่ไอบอกด้วยดีจังเลยเฮ้ยดีจังเลย <laughs> ดูสิโอ้ยขนลุกมันอยู่ในสวรรค์นะคะ อันนี้คือแบบไอน้ำนะคะที่คาเฟ่เขามีมาโอ้ยดีมากเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้คือสิ่งแรกนะที่ครูนอร่าให้คุณนะคะ ดังนั้นเวลาถ้าหากคุณอยู่ใน TikTok ในเวอร์ชั่นของการเป็นผู้สร้างนะ คุณเสพแล้วคุณก็สร้าง คุณสร้างด้วยความสุข ดังนั้นเวลาคุณจะทำช่องคุณปั้นช่องคุณ คุณต้องเริ่มจากสิ่งที่คุณอิน สิ่งที่คุณมีความสุข สิ่งที่คุณมีและคุณมีความสุข ยกตัวอย่างเช่นนะ ยกตัวอย่างเช่น บางคนอาจจะชอบการแต่งตัวนะคะ การแต่งตัวปรับบุคลิกให้ดูดีนะคะ คุณก็ทำคลิปแบบนั้นออกมานะ คุณทำคลิปแบบนั้นออกมาด้วยความสุข นะคะ อย่าทำตามคนอื่น เช่น ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าคุณเห็นว่าเฮ้ยคนที่เขาสอน TikTok เฮ้ยเขาโตไวจังนะ ฉันสอน TikTok บ้างดีกว่า จะถามว่ามันใช่ความสุขของคุณหรือเปล่าล่ะ คุณอาจจะอินกับการแต่งหน้า คุณอาจจะอินกับการทำอาหาร คุณอาจจะอินกับการท่องเที่ยว ดังนั้นจงเป็นตัวเองค่ะทำใน way ที่แบบคุณมีความสุขนะ คุณมีความสุขใน way ไหนให้ทำคลิปแบบนั้นออกมา และทำคลิปด้วยแบบความสุขของคุณนะมันไม่หนีไปไหนอะเงินไม่หนีไปไหนแน่นอน มันจะมาหาคุณแน่นอน ถูกไหมนะคะ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะคะ ดังนั้นครูนอร่าจะแนะนำนะคะ ลูกศิษย์ทุกคนว่า เฮ้ย enjoy กับเรื่องอะไรล่ะ ชอบอะไร นะคะ ดึงในสิ่งที่ชอบออกมาทำคลิป ไม่จำเป็นต้องสอน TikTok ไม่จำเป็นต้องไป ทำตามคนอื่น อินอะไรมีความสุขอะไรทำสิ่งนั้น เพราะสิ่งนี้คือสิ่งเล็กๆ จุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ที่จะพาให้คุณเติบโตได้ แต่ถ้าคุณเริ่มต้นในสิ่งที่มันไม่ใช่คุณ มันไม่ใช่ความสุขของคุณ มันไม่ใช่ความอินของคุณนะปัจจุบันนี้ คุณทำไปคุณก็ฝืน แล้วเวลาคุณทำ TikTok คุณต้องอาศัยความสม่ำเสมอ คือ TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่คุณต้องแบบลงคลิปทุกวันนะ เน้นนะคะว่าทุกวันเลย นะถ้าเกิดว่าคุณทำในสิ่งที่คุณไม่ได้รัก ไม่ได้ชอบ ไม่ได้มีความสุข คุณจะทำได้ไม่ต่อเนื่อง และพอไม่ต่อเนื่อง มันก็โตไม่ได้ นะคะนั้นให้เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่คุณมีความสุขก่อนทำคลิปทางด้านนั้นออกมา และคุณ enjoy ในขณะที่คุณทำเดินทางต่อไปเรื่อยๆครูนอร่าบอกเลยว่าตอนที่ครูนอร่าทำคลิปล้านวิวได้คือครูนอร่า รู้เลยนะ process ของครูคือครูนะค่อย ๆ แบบว่าเดินทางตามความสุขว่าตอนนี้ฉันกำลังอินกับการเรื่องทำอันนี้โอ้ยฉันอยากทำโอ้ยเอฟเฟกต์นี้มันสนุกดีอยากทำเฮ้ยดูเอ็ดอันนี้ดีกว่าสนุกดีอยากทำลองทำลองทำทำด้วยความสนุกตลอด มันเลยเปิดรับโอกาสต่างๆ เช่นนะ ตอนที่ครูนอร่าเริ่มทำช่อง TikTok แรกๆ คือครูนอร่าสอนเกี่ยวกับการ เนื้อหาเกี่ยวกับประกันนะ ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับประกันทั้งหมดเลยใช่ไหมข้อมูลความรู้เกี่ยวกับประกันทั้งหมดเลย อันนั้นก็เป็นความแบบ enjoy ของครูนะตอนนั้นนะคะครูน่าจะบอกว่าอะไร เริ่มจากตอนนั้นคือครูนอร่าอินตรงนั้นครูนอร่าก็แบบทำมาเรื่อยทำมาเรื่อยๆนะทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยแล้วทำด้วยความสุข ทำด้วยความสุขตลอด แล้วมันก็เกิดไวรัลเกิดคลิปไวรัลพอคลิปไวรัลเกิดขึ้นคนก็ติดตามเพิ่มมากขึ้น และขณะที่ครูกำลังทำอยู่นะคะ ผู้ติดตามแบบว่ายังตอนที่ยังไม่เกิดคลิปไวรัลเนี่ยลูกค้าทักซื้อประกันเยอะ เบี้ยหนักๆก็เยอะ เพราะอะไรเพราะครูอยู่ในคลื่นของความสุขตลอดการเดินทางตลอดการทำคลิปตลอดการทำช่องของครูนะคะถึงบอกว่าการจำนวนผู้ติดตามไม่ได้เท่ากับจำนวนยอดเงินนะแต่จำนวนผู้ติดตามเพิ่มโอกาสในการสร้างยอดเงินโอเคไหมนะคะอย่าตั้งสมการผิดว่าสมการคือถ้าผู้ติดตามเยอะเงินเยอะหลายๆคนผู้ติดตามเยอะแต่สร้างเงินไม่ได้ก็มีเยอะแยะ หลายๆคนผู้ติดตามยังไม่เท่าไหร่เลยโหจะสร้างเงินมหาศาล มีเยอะแยะ นะคะมีเยอะแยะนะคะดังนั้นคุณสามารถ เดินทางในการสร้างช่อง TikTok ปั้นช่อง TikTok ด้วยความสุขและก็คุณก็รับเงินได้เลย ไม่ต้องรอให้มีผู้ติดตามหลักแสน โอเคไหมนะอันนี้คือสิ่งแรกคือทำด้วยความสุขทำด้วยความสนุกนะคะต่อไปข้อที่2นะคะก่อนจะไปข้อที่2นะคุณแล้วจะพาทัวร์ก่อนดีไหม <laughs> อยากพาดูชมนกชมวิวนะชมนกชมวิวนะชมวิวเดี๋ยวเอาลืมแชร์นะคะ <laughs> ครูนอร่าลืมแชร์นะคะเดี๋ยวขอแชร์ก่อนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่สอนไปข้อหนึ่งแล้วลืมแชร์นะคะ ตลกปะ ตลกกว่านี้ก็ได้อีก <laughs> แชร์ก่อนนะจ๊ะ ขอแชร์ก่อนนะจ๊ะ โอ้ยมือถือครูร้อนเหรอเนี่ย ยังได้อยู่ใช่ไหม <laughs> ขอแชร์ก่อนนะ แชร์ไปอีกกลุ่มหนึ่งขอแชร์ไปกลุ่ม ขึ้นไหม เขาไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะคะ อ้าวนะคะ แอปครู ค้างไปแล้วนะคะ ฮัลโหลนะคะยังอยู่กันไหม เดี๋ยวคะโหลดหมุนติ้วเลยค่ะนะคะครูนอร่าดูในนี้หมุนติ้วเลยนะคะ มายังเอ่ย มากันหรือยังเอ่ย มากันหรือยังเอ่ย ดูจี หมุนติ้วเลยจ้ะ ฮึ คืออะไรฮึคืออะไรนะ <laughs> เมื่อเรามาเที่ยวคนเดียวนะคะอยู่คนเดียวเราก็จะ จริงๆแล้วเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะเราก็อยู่กับซอส <laughs> ก็อยู่กับซอสเสมอนะคะ เดี๋ยวนะครูนอร่าว่าจะพาเดินเที่ยวสักหน่อยนะคะยังอยู่ไหมเอ่ย มันโหลดหมุนติ้วเลย ได้หรือเปล่าเนี่ย ได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ อ่ะ ไปต่อดีกว่า ขึ้นหรือไม่ขึ้นเดี๋ยวดูสิ Wi-Fi ขึ้นอยู่ไหม ครูนอร่าขอเช็คแป๊บหนึ่งนะคะ ได้ไหมอ่ะได้อยู่ อ่ะได้อยู่ไปต่อนะจ๊ะ <laughs> มาแล้วนะคะติดติดดับดับนะไม่เป็นไรนะ ใครได้ไปก็ได้ไปเนาะ <laughs> มาเดี๋ยวจะพาเที่ยวก่อน แล้วก็เดี๋ยวมานั่งตรงนี้ใหม่ ทันทันทานทันทันทันทานนะคะ ก่อนที่จะไปข้อที่2นะคะครูพาเที่ยวก่อน โอ้โหโอ้โห เที่ยวคนเดียว เที่ยวคนเดียวไม่ได้ต้องพาเพื่อนๆเที่ยวด้วยนั่นนั่นนั่นนะ นี่นะคะสวยจังเลยเนาะ สวยจังเลยเนาะเอาไหม นี่ โอ้โหดูน้องดูน้อง เป็นไงล่ะ น่ารักจังเลย น่ารักไหมล่ะ ข้อ1อยู่นะข้อ2ยังไม่ขึ้น <laughs> พาดูก่อนนี่ตรงนี้มีสะพานนะคะ คือแดดเปรี้ยงมากนะคะครูนอร่าบอกเลยแดดเปรี้ยงมากก่อนที่จะไปข้อที่2ก็จะพาดูเพลิดเพลินดูดอกบัว ดอกบัว นี่คือคาเฟ่แถวบ้านครูนอร่านะดีใจมากเลยที่มีคาเฟ่แบบนี้อยู่ นี่นี่ <laughs> ดอกบัวใหญ่มาก ดอกบัวใหญ่มากดู ใหญ่ไหม ใหญ่มากดอกบัวใหญ่มาก ยังไม่ไปข้อที่2 <laughs> พาเที่ยวก่อน นี่นี่นี่โอ้ยสวยจังเลย สวยจังเลยเนอะ สวยจังเลยน้ำตก อ๋อน้ำตกน้ำตกนะคะ <laughs> อุ้ยนะ น้ำตกน้ำตก นี่ ได้ยินเสียงครูนอร่าไหม ในน้ำตก ไปที่ข้อที่2เลยนะข้อที่2จะนั่งตรงนี้แหละ <laughs> จะได้มีวิวน้ำตกด้วยนะคะได้ยินเนาะ ข้อที่2นะคะนั่นก็คือ คุณจำเป็นจะต้องทำช่อง TikTok ของคุณให้เป็นแนวทางชัดเจนนะชัดเจนเลยนะ บางทีคุณเห็นว่าคนอื่นอ่ะเฮ้ยเขาทำไลฟ์สไตล์อ่ะเฮ้ยเขาแบบว่ามีนู่นมีนี่เฮ้ยดูแบบ อยากทำบ้างนะคะแต่ในช่วงของการเริ่มต้นน่ะถ้าคุณทำช่องแบบสเปะสปะนะคะช่องแบบสเปะสปะ ช่องคุณจะไม่มีเสน่ห์คนจะไม่อยากติดตาม เพราะคนจะติดตามเมื่อคุณมีประโยชน์ต่อเขา ไลฟ์สไตล์คุณมีประโยชน์ต่อเขาหรือเปล่าถ้ามันมีก็ทำนะยกตัวอย่างสมมุติว่าคุณอาจจะเป็น สำเร็จในธุรกิจอะไรของคุณแล้วคุณมีไลฟ์สไตล์แบบนี้คุณสามารถโชว์ไลฟ์สไตล์ของคุณได้ถูกไหม ต้องดูก่อนนะว่าการโชว์ไลฟ์สไตล์ของคุณอ่ะมันช่วยคนหรือเปล่านะคะช่วยคนหรือเปล่านะหลายๆคนก็เฮ้ยฉันอยากมีไลฟ์สไตล์อย่างนี้เขาทำงานอะไรนะก็เป็นไปได้ถูกปะเป็นไปได้นะคะ ดังนั้นต้องดูก่อนนะคะว่าคุณอยากจะทำช่องอะไรเนื้อหาสาระอะไรนะคะซึ่งถ้าสมมติเป็นในสายของความรู้นะครูนอร่าก็แนะนำว่าให้ความรู้ไปให้เต็มที่ในเรื่องเรื่องเดียวนะคะสมมุติว่าคุณจะให้ความรู้เรื่องการทำอาหารก็โฟกัสเรื่องการทำอาหาร จะให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการเที่ยวนะคะ หรือเป็นไลฟ์สไตล์คุณก็ให้ไลฟ์สไตล์อย่างเต็มที่ไปเลย อย่าแบบกระโดดไปกระโดดมา แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณแบบมีผู้ติดตามจำนวนมากแล้ว คุณจะทำอะไรก็ได้ถูกปะ ทำอะไรก็ได้เลยนะคะแต่ในช่วงของการเริ่มต้นนะคุณจำเป็นจะต้องทำคลิปทำช่องของคุณให้เป็นแนวทางชัดเจน ยกตัวอย่างอย่างตอนที่ครูนอร่าทำช่องครูตอนแรกที่เกี่ยวกับเนื้อหาประกันครูนอร่าก็โฟกัสชัดเจนทางเนื้อหาเกี่ยวกับประกันอันนั้นคนที่มาติดตามครูก็จะมาติดตามเกี่ยวกับประกัน ซึ่งส่วนใหญ่คนที่ติดตามก็คือตัวแทนประกันนะคะ <laughs> ใช่ไหมนะคะใครเป็นตัวแทนประกันที่ติดตามครูนอร่าอยู่ก็ทักทายกันมาได้เลยนะคะในไลฟ์นี้นะ นั่นแหละใช่ไหมนั้นคือความชัดเจนคุณนะจำเป็นต้องมีเพื่ออะไร เพราะว่าถ้าคุณยืนหนึ่งว่าคุณทำประกัน หรือว่าคุณยืนหนึ่งในด้านของการ แต่งหน้า คุณยืนหนึ่งในด้านของการ อาหารทำอาหาร เวลาคนเขามีปัญหาเขาอยากปรึกษาเขาจะปรึกษาใครล่ะ เขาก็อยากปรึกษาคุณถูกปะเพราะว่าคุณแสดงออกชัดเจนว่าคุณคือใคร โอเคไหมถ้าคุณชัดเจนพูดต่อพูดแล้วขนลุกแล้วเมื่อไหร่ที่คุณชัดเจนกับตัวคุณเอง โลกภายนอกก็จะชัดเจนกับคุณด้วย นะคะดังนั้น ขนลุกเลยนะ <laughs> อันนี้คือเรื่องสำคัญนะ การโฟกัสสำคัญมากดังนั้นทำช่องของคุณให้เป็นแนวทางชัดเจนก่อน ไม่ว่าผู้ติดตามตอนนี้คุณจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ คนที่เขาเห็นคุณบ่อยๆเขาจะนึกถึงคุณในเรื่องนั้นอย่างแน่นอน แล้วเงินก็เข้ามาแน่นอนถูกไหมเพราะว่าตอนที่ครูนอร่าสร้างคลิปเกี่ยวกับเนื้อหาสาระเกี่ยวกับประกันเนี่ย คนเขาก็คิดถึงประกันเขาก็คิดถึงครูนอร่าถูกปะเขาคิดถึงครูนอร่า เพราะถ้าเกิดว่าเขาเคยเห็นครูมาก่อนให้ความรู้เขาคิดถึงครูนอร่าเหมือนกันค่ะแบบเดียวกันณตอนนั้นคือครูนอร่าอาจจะไม่ได้มีผู้ติดตามเยอะด้วย เขาก็เห็นพอเห็นบ่อยๆเขาก็จะเริ่มเกิดความเชื่อถือเชื่อใจว่าโอ้ถ้าเป็นเรื่องนี้ต้องมาทางนี้นะคะณปัจจุบันคือครูนอร่าสอนการทำ TikTok เพื่อที่จะขยายให้เพิ่มมากขึ้นถูกป่ะ ขยายช่วยผู้คนให้มากขึ้นครูนอร่าก็ทำเรื่อง TikTok หลายๆคนคิดว่าเฮ้ยตอนแรกทำช่องอันนี้แล้วเปลี่ยนไปทำอีกเรื่องนึงได้ไหม กลับไปที่ข้อแรกคือ คุณ enjoy คุณมีความสุขกับการทำเรื่องไหน ให้ทำเรื่องนั้น ครูนอร่ามีความสุขในการได้เฮ้ยมาสอน TikTok เพราะครูนอร่าเนี่ยทำช่องเกี่ยวกับประกันมาเนี่ยคือครูนอร่า ใช้ความรู้ต่างๆในการมาปั้นช่องมาทำช่องของตัวเองทีนี้พอครูนอร่าแบบศึกษาแบบว่ามีทักษะเอ้ยฉันเก่งแล้วแหละฉันช่วยเหลือคนได้ในด้านนี้ก็ครูนอร่าก็ออกมาทำแต่ก่อนที่ครูนอร่าจะทำคือครูนอร่าก็ถามใจตัวเองว่าเฮ้ยฉันอยากทำไหม สนุกไหม ถ้าใช่ก็ทำเลยแล้วก็โฟกัสเรื่องนั้นเหมือนที่ครูนอร่าก็ตอนนี้ก็โฟกัสแต่เรื่อง TikTok อย่างเดียวเห็นไหมคือคุณจะทำหลายเรื่องได้ไหมทำได้แต่คุณต้องทำทีละเรื่องโอเคไหมอันนี้คือข้อ2นะจ๊ะนะคะเดี๋ยวต่อไปข้อที่3แล้วก่อนจะไปข้อที่3ก็จะพาทัวร์อีกรอบ จะพาทัวร์อีกรอบนะคะนะคะไปนะคะให้ดูนกดูไม้นะคะดูนกดูไม้ จะได้ไม่เบื่อหน้าครูนอร่านะคะ ดีมากเลยเนาะต้นไม้เยอะนะชอบมากเลย ไหน โอ้โหดีอะ ตอนนั้นครูนอร่าเป็นลูกศิษย์ mentor ของโค้ชกวางนะคะ ก็หูไปคาเฟ่หนึ่งที่แบบว่ามีต้นไม้มีอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้มีจังเลยถ้าแถวบ้านเรามีก็คงดีเนาะนะคะมันจะดีแค่ไหนนะถ้าแถวบ้านเรามีนะแล้วก็มี นะคะ <laughs> จริงๆมันมีอยู่แล้วนะแต่เราไม่รู้เราไม่เห็นเลยแต่พอเราปรารถนาที่เราอยากจะเห็นเราอยากจะมีเราอยากจะเจอเราก็ได้เจอ อ่ะแทรกไปอีกนะคะสอนสัจธรรมไปให้อีกนะคะ ต่อไปนะคะต่อไปอ่ะชมพาทัวร์เร็วทัวร์ ดีมากเลยนะเดี๋ยวว่าจะมาอีกนะคะมาอีกเรื่อยๆชอบมากเจ้าของก็น่ารักมากเลยนะคะคาเฟ่นี้ ต่อไปนะจ๊ะไปข้อที่3นะจ๊ะข้อที่3ที่คุณเราจะให้คุณนะณวันนี้ และเป็นสิ่งที่คุณไม่ต้องมีผู้ติดตาม เป็นแสนคุณก็สร้างเงินได้นะคะ นั่นก็คือนะคะไป ข้อที่3นะคะคือ TikTok เขามีฟีเจอร์ TikTok Shop นะตอนนี้นะคะมี TikTok Shop ซึ่งคุณสามารถเปิดขายของได้ นะคะเอาสินค้าที่คุณมีนะคะเอาไปขายใน TikTok Shop ได้ นะคะแล้วเวลาคุณไลฟ์คุณก็แท็กสินค้าของคุณขึ้นมาในไลฟ์ คุณก็ขายได้ปะนี่ก็เป็นโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับคุณแม้ผู้ติดตามไม่ถึงแสนนะคะ ซึ่งการลงสินค้าใน TikTok มันจะมี2แบบแบบแรกนะคะก็นั่นก็คือการเอาสินค้าของตัวเองเอามาลงนะคะเอาสินค้าของตัวเองมาลงในช่องตัวเองนะคะ แบบที่2นั่นก็คือการเป็นนายหน้านะคือสมมติยกตัวอย่างนะคุณวราจะเล่าให้เข้าใจสมมติว่าคุณวราเนี่ยมีสินค้าคุณวรามีสินค้าเป็นเสื้อยืดนะคะ แล้วมีคนนะคะอยากจะเอาเสื้อยืดของคุณวราไปขายเพื่อที่จะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย เขาก็มา add สินค้าคุณนอร่าลงในช่องของเขา ในทางกลับกันค่ะถ้าคุณเห็นช่องไหนเขามีสินค้านี้เฮ้ยอยากเอาสินค้าตัวนี้มาลงในช่องของเราบ้างทำได้ไหมทำได้ไม่ต้องมีสินค้าตัวเองก็ทำได้ เห็นไหมนี่คือโอกาสในการเปิดรับรายได้สร้างรายได้ให้กับคุณนะคะซึ่งรายละเอียดในการทำ TikTok Shop นะครูนอร่าก็จะมีสอนนะเป็นคลิปสอนอยู่ให้ตลอดนะคะถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถทักถามคุณนอร่าได้นะเพราะว่าการจะลงใน TikTok Shop สินค้านะมันจะมีข้อมูลต่างๆที่คุณจะต้องรู้นะคะเช่นสินค้าที่ถูกจำกัดนะคะสินค้าต้องห้ามนะคะแนวทางในการลงสินค้านะคะยกตัวอย่างนะวันนี้คุณนอร่าแบบว่า เพิ่งจะนะคะผมกระจาย <laughs> เพิ่งจะลงเสื้อยืดนะคะเสื้อยืดที่คุณนอร่าใส่แบบนี้นะแล้วมันเป็นไงเป็นคอเต่าใช่ไหมอันนี้เอามาแชร์ในไลฟ์เลยนะ เป็นคอเต่าแล้วก็ สินค้าที่ถูกจำกัดนะสินค้าต้องห้ามใน TikTok คือเกี่ยวกับสัตว์ คือครูนอร่าขายเสื้อยืดคอเต่าถ้าพิมพ์ว่าเสื้อยืดคอเต่าเนี่ยคือไม่อนุมัติจ้ะ <laughs> <laughs> ต้องใช้คำว่าเสื้อยืดเฉยๆเสื้อยืดสไตล์ครูนอร่าแบบเนี้ย นะคือนั้นก็คือ ถ้าใครนะคะที่แบบอยากจะลงสินค้าใน TikTok Shop นะสามารถ add ไลน์นะคะ @krunorah นะ at แล้วก็ KRUNORAS นะคะ add ไลน์แอดของครูนอร่าไปแล้วก็เข้าไปถามครูนอร่านะเพราะว่าสินค้าแต่ละคนที่ลงมันก็ไม่เหมือนกันนะรายละเอียดมันก็จะมีความแตกต่างกันนะซึ่งครูนอร่าก็จะมีข้อมูลนะคะ ว่าอันไหนที่ลงได้อันไหนที่ลงไม่ได้นะคะจะได้ส่งให้จะได้ให้คำแนะนำได้เฉพาะเจาะจงบุคคลนะคะใครที่เข้ามาดูก็สามารถ ถ้าสงสัยนะถ้าแบบมีสินค้าอยากจะลงก็เข้าไปถามครูนอร่าได้นะที่ไลน์แอดครูนอร่านะคะส่วนใครที่อยากจะปรึกษาการปั้นช่องนะเพราะวันนี้ครูนอร่าก็เพิ่งจะทำ online coaching นะคะกับลูกศิษย์หนึ่งคนนะ โอ้โห ลูกศิษย์แบบว่าครูนอร่าให้เยอะมาก <laughs> เดี๋ยวไว้จะเอารีวิวมาให้ดูนะคะครูนอร่าให้เยอะมากคือครูนอร่าบอกเลยว่า สำหรับคนที่แบบว่าไม่มีโอกาสมาเจอตัวครูนอร่านะจะแบบลง private coaching ไม่ได้นะเดินทางไม่ได้นะคุณสามารถทำเป็น online coaching ได้นะคะครูนอร่าเปิดรับ online coaching นะชั่วโมงละ 2,900 บาทนะคะแล้วก็สำหรับคนที่มาเห็นในไลฟ์นี้นะครูนอร่าจะให้พิเศษเพิ่มนั่นก็คือ ครูนอร่าจะแถมให้อีก1ชั่วโมงนะคือชั่วโมงละ 2,900 บาทนะ coaching 1ชั่วโมงแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวครูนอร่ามาติดตามผลอีกทีเดือนหน้าอีก1ชั่วโมงนะเท่ากับ1แถม1ในราคา 2,900 บาทนะใครที่สนใจนะอยากจะ coaching กับครูนอร่าซึ่งไม่ได้เกี่ยวเฉพาะกับ TikTok เดียวนะคุณจะถามครูนอร่าเรื่องการทำออนไลน์หรือในด้านของความสุขทางด้านของ mindset ก็ได้นะคะ online coaching นี่คือแล้วแต่บุคคลนะบางคนว่าแบบว่าสวัสดีค่ะคุณบุญสมสวัสดีค่ะครูอ้อนะคะ สมมติว่าบางคนแบบว่าเฮ้ยครูนอร่าคือครูนอร่าบอกว่าให้เริ่มทำด้วยความสุขแต่คือไม่รู้เลยความสุขยังไงและตอนนี้ก็เจออันนู้นอันนี้มาจะทำยังไงให้มีความสุขได้นะคะคุณก็สามารถลง online coaching กับครูนอร่าได้เช่นเดียวกันนะคะบอกเลยว่าทั่วโลกนะคะทั่วโลกนะคะใครอยากจะ coaching กับครูนอร่าทางออนไลน์นะคะตอนนี้คือ 2,900 บาทนะคะ1ชั่วโมงแถมอีก1ชั่วโมงนะคะใครดูไลฟ์นี้นะคะไม่ว่าจะมาดูย้อนหลังหรือไงก็ทักไปที่ไลน์แอดนะคะแล้วก็บอกว่าขอรับราคาพิเศษนะจ๊ะขอรับโปรโมชั่นจากไลฟ์นี้นะจ๊ะนะคะเก่งมากค่ะนะคะครูอ้อนะคะน่ารักที่สุดเกิน love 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 นะกดแชร์ด้วยค่ะ <laughs> นะคะอันนี้ก็เดี๋ยวครูนอร่าสรุปให้นะ3เทคนิคที่จะทำให้คุณแบบสร้างรายได้ได้แม้มีผู้ติดตามไม่ถึงแสนสิ่งแรกก็คือคุณให้ทำคลิปใช้ชีวิตของคุณทุกวันด้วยความสุข คุณมีความสุขในการทำคลิปแบบไหนคุณก็ใช้แบบนั้นนำทางให้คุณสร้างรายได้ โอเคไหมนะสิ่งที่สองก็คือแนวทางช่องคุณต้องชัดเจนทำเรื่องอะไรให้ทำเรื่องนั้นเป็นเรื่องเรื่องไปนะคะอย่าเพิ่งสเปะสปะรู้แหละหลายคนเก่งหลายอย่างนะคะครูนอร่าเองแบบว่าก็หลายอย่างอ่ะเป็นจบพยาบาลด้วยใช่ไหม ทางด้านสุขภาพด้วยนะคะทางด้านออนไลน์ด้วยสอน Facebook ก็ได้ สอนอะไรก็ได้แต่ครูนอร่าโฟกัส TikTok ดังนั้นคุณเหมือนกันคุณก็ควรจะโฟกัสในเรื่องที่คุณทำนะคะให้ชัดเจนนะคะเพื่อให้คุณได้อยู่ในใจของลูกค้าของคุณว่าคุณคือใคร เพราะถ้าคุณชัดเจนกับตัวเองเมื่อไหร่โลกก็จะชัดเจนกับคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะและข้อที่3นั่นก็คือ TikTok มี TikTok Shop นะคะใครที่สนใจอยากจะเปิดสินค้าอยากจะวางสินค้าใน TikTok Shop นะคะคุณก็สามารถ ทำได้นะคะครูนอร่ามีคลิปสอนเอาไว้นะเป็นคลิปสอนฟรีไว้ด้วยนะไปติดตามได้นะแต่ถ้าใครแบบอยากจะปรึกษาเพิ่มเติมเนี่ย ใครอยากปรึกษาเพิ่มเติมส่วนตัวนะทักไปที่ LINE @krunorah หรือถ้าอยากจะ coaching กับครูนอร่าแบบเต็มๆ1ชั่วโมงแถมอีก1ชั่วโมงนะก็ลงคอร์สออนไลน์ coaching ได้นะจ๊ะนะคะขอบคุณทุกๆคนค่ะแบบนี้ค่ะเดี๋ยวแชร์ให้ขอบคุณมากค่ะโค้ชอ้อเอ้ยไม่ใช่โค้ชอ้อนะครูอ้อนะคะ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้นะคะนี่ครูนอร่าก็ สมปรารถนาของครูนอร่าแล้ววันนี้คือตั้งใจเลยว่าเดี๋ยววันนี้ฉันจะมาที่นี่ จะมากินเค้กกินขนมกินอาหารแล้วก็จะมาไลฟ์นะคะมาแบ่งปันเพื่อนๆแล้วก็ได้ทำสมใจอยากแล้วค่ะครูนอร่าก็มีความสุขแล้วมีความสุขแล้ว <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะแล้วใครย้อนหลังนะคะก็อย่าลืมพิมพ์มาด้วยนะคะว่ามาย้อนหลังนะคะและถ้าสนใจรับโปรโมชั่นหรืออะไรก็ทักเข้าไปด้วยจ้าบ๊ายบาย เดี๋ยวครูนอร่าจะไปไลฟ์ต่อใน TikTok นะใครจะไปตามก็ไปตามได้เลยจ้าบ๊ายบายค่ะ <laughs> เด้อ